ครับกราบเรียนครับพี่น้องเพื่อนร่วมชาติแล้วก็กราบเรียนพระท่านนายกรัฐมนตรีนักการเมืองทั้งหลายแล้วก็ ทีมงานเศรษฐกิจของแต่ละพรรคการเมืองนะครับฝาก เอ่อก็ผมผู้การวินัยนะครับวันนี้จะขออนุญาต วิจารณ์ระบบเศรษฐกิจไทยที่มันล้มเหลว แล้วก็ไม่เคยมีนักการเมืองพรรคไหนจะพูดกันนะฮะแล้วก็ผมมองต้องออกตัวกันนะฮะผมเนี่ยจบวิทยาศาสตร์ อาจจะเรียกว่าเอกคณิตศาสตร์ก็ได้เพราะเรียนคณิตศาสตร์มาเยอะ ผมไม่ได้จบเศรษฐศาสตร์นะฮะแต่ผมขออนุญาต มองเศรษฐกิจไทยแบบนักคณิตศาสตร์ ผมมองเห็นว่ามันมีความคิดที่ผิดๆหรืออาจจะเรียกว่าปรัชญาที่ผิดเกี่ยวกับระบบเศรษฐกิจไทย ที่ถ้าหากไม่แก้ไขมันจะเป็นอันตรายแล้วก็ล้มเหลวโดยสิ้นเชิง อย่าลืมว่าคนไทยเนี่ย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเป็นแรงงาน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเกษตรกรประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วเป็นพนักงานเดือนหรือข้าราชการประจำประมาณสัก สิบเปอร์เซ็นต์ คือรวมแล้วอ่ะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะเป็นแรงงานอ่ะว่าง่ายคือ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นแรงงาน ปรัชญาที่ผิดผิดเกี่ยวระบบเศรษฐกิจไทยคือคุณกดค่าแรงให้ต่ำ คุณกดราคาพืชผลการเกษตรให้ต่ำ แต่คุณไปขึ้นสินค้าอุตสาหกรรม ไปขึ้นราคาน้ำมัน ไปขึ้นราคารถยนต์ ไปขึ้นราคาบ้าน พูดง่ายคือสินค้าอุตสาหกรรมเนี่ยคุณขึ้นราคาตลอดเลยเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เราจะเห็นว่าดัชนีการเติบโตทางเศรษฐกิจไทยนั้นถ้ามองภาพรวมเนี่ยนะช่วงไหนที่เศรษฐกิจโตเนี่ยนะไปดูได้เลยครับเศรษฐกิจโตเพราะว่าสินค้าอุตสาหกรรมมันโต ราคามันแพงขึ้นราคารถยนต์แพงขึ้นราคาบ้านแพงขึ้น การส่งออกรถยนต์การออกการส่งออกของพ่อค้ามันมากขึ้น แต่คุณไปดูได้เลยว่าค่าแรงไม่ได้เพิ่มขึ้น ราคาพืชผลการเกษตรก็ไม่ได้เพิ่มขึ้น เงินเดือนข้าราชการก็ไม่ได้เพิ่มขึ้น แสดงว่าเศรษฐกิจไทยที่เติบโตเนี่ยนะแต่ละปีที่พวกคุณรายงานกันเนี่ยมันไม่ได้เติบโตในหมู่คนส่วนใหญ่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่มันเติบโตในกลุ่มพ่อค้าพลังงาน มันเติบโตในกลุ่มอุตสาหกรรมยานยนต์มันเติบโตในกลุ่มอสังหาริมทรัพย์สรุปแล้วคือเม็ดเงินเนี่ยมันใหญ่ขึ้นมันโตเฉพาะเศรษฐี คุณเอาค่าเฉลี่ยของเศรษฐีเพียง ห้าเปอร์เซ็นต์ มาเฉลี่ยกับรายได้ประชาชาติของคน เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไม่ได้ เศรษฐกิจที่เติบโตทุกวันนี้นะขี้หกทั้งเพมันเป็นการเติบโตของเศรษฐกิจคนรวย เศรษฐกิจคนรวยเพียง ห้าเปอร์เซ็นต์ มันเติบโต รถยนต์จากราคา ห้าแสน ขึ้นมาหนึ่งล้าน บ้านราคาล้านห้าขึ้นมาสามล้านแต่คุณไปดูดิ คนจนเนี่ยค่าแรงสามร้อยบาทขึ้นกี่เปอร์เซ็นต์ ค่าการเงินเดือนปีตีหมื่นห้าขึ้นกี่เปอร์เซ็นต์ไม่ขึ้น พืชผลการเกษตร ผักผลไม้อ้อยยางพารา หรือแม้แต่มันสำปะหลังขึ้นกี่เปอร์เซ็นต์ไม่ขึ้น สินค้าการเกษตรไม่ขึ้นราคาราคาแรงไม่ขึ้นราคาแต่รถยนต์ห้าแสนขึ้นมาหนึ่งล้าน รถกระบะรถ เอส ยู วี สมัยก่อนล้านสองเดี๋ยวนี้ขึ้นมาสองล้านขึ้นมาล้านแปด บ้านราคาล้านห้าขึ้นมาสามล้านเพราะเศรษฐกิจที่เติบโตทุกวันนี้มันเป็นการเติบโตเศรษฐกิจของคนรวยไม่ใช่คนจนคุณเอาค่าเฉลี่ยคน ห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมาเฉลี่ยคน เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไม่ได้ ทุกวันนี้คุณกดค่าแรงให้ต่ำกดราคาพืชผลการเกษตรให้ต่ำ แต่สินค้าคนรวยสินค้าเศรษฐีสินค้าพ่อค้าส่งออกคุณแพงข้าวเปลือกราคาถูกข้าวสารราคาแพง ค่าแรงถูกแต่รถยนต์ราคาแพงคุณรู้ไหมว่าค่าแรงต่อให้ขึ้นหกร้อยบาท ค่าแรงขึ้นหกร้อยบาทมัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ จากสามร้อยขึ้นมาหกร้อย ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่คุณไปดูราคารถยนต์เนี่ยรถยนต์ หนึ่งพันหกร้อย ซีซีอ่ะสมัยก่อน ห้าหกแสนเดี๋ยวนี้ขึ้นมาเป็นล้าน รถ เอส ยู วี สมัยก่อนล้านสองเดี๋ยวนี้ขึ้นมาล้านเจ็ดล้านแปดมันขึ้นเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ขึ้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของราคาหลักล้านราคาห้าแสนมันเท่าไหร่ วันนี้ฝากนะครับนักการเมืองนักเศรษฐศาสตร์มองใหม่แล้วก็ไอ้ปรัชญาผิดๆที่ว่าน้ำมันต้องแพงคนจะประหยัดอย่าไปเชื่อ น้ำมันเป็นต้นทุนเศรษฐกิจตัวใหญ่น้ำมันยิ่งถูกยิ่งกระตุ้นเศรษฐกิจ ดวงอาทิตย์เป็นตัวกระตุ้นแสงสว่างให้กับโลกให้พืชให้สัตว์ถ้าดวงอาทิตย์ราคาแพงคนตายพืชตายสัตว์ตายน้ำเป็นต้นทุนการเกษตรที่สำคัญถ้าน้ำราคาแพงพืชผลการเกษตรก็ตายน้ำมันเป็นต้นทุนการกระตุ้นเศรษฐกิจครับน้ำมันตลาดโลกตอนนี้เจ็ดสิบกว่าเหรียญต้นทุนไม่เกินสิบห้าบาทคุณทำยังไงก็ได้ขายยี่สิบบาทใครทำไม่ได้มาปรึกษาผมเนี่ยผมจะปรึกษาให้ผมจะเขียนนโยบายให้ครับพรรคใดต้องการทำนโยบายน้ำมันไม่เกินยี่สิบห้าบาทผมทำได้แน่นอนยืนยันทำได้ครับฝากครับสวัสดีครับ